แซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีหลี มานี่สิบอกให้
อย่าเดินผ่านอีกนะ
ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดีขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี ยามปรุงล่ะบีบักนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมหยวนยี่ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงก็เอาต่อตวงบวงหนึ่งพอดีห่วยควงสากจากใส่ไปขวาเนี่ยควงสากจากใส่ไปขวาชิมเบิ่งว่านัวแล้วไปตำอีกที อู้ อู้ ไอ้ อู้ อู้ไอ้โอ้ยก็จะโลกเสียมันเสียเนี่ยหัวเนี่ย
เป็นอย่างน้อเป็นอย่างน้อเป็นอย่าง
เด็กน้อยอาการมันเนี่ย แซ่บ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 ถึงแพ้ถึงแซ่บ
แซ่บไปถึงสวงแซ่บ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 
ถึงแพ้ถึงแซ่บ
แซ่บไปถึงสวง
ตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงว้ายรสมันก็เสียบอีหลีตะล่ะเฮ้ย ส้มตำตำไรอีสาน
มีสูตรพิเศษนะคะโอ้นั่นตกลงใส่น้ำปลาหรือว่าลงอักขระคะ
สถานไปทั่วธานีนานส้มตำตำไรอีสานซื้อเสียงสถานไปทั่วธานี
โอ้ โห ผง เป็นผงปรุงรสแสนอร่อย
ลวก ลวก
ตายแน่นอนคณะกรรมการ
ลวก ลวกลวก สีตากับพวกดังทั่วเมืองไทย
ท่านจะขอลากลับก่อนก็ได้นะคะคณะกรรมการ
ดังหอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังค่าเขาย่องอร่อยดีปูดองมันของคู่กันปูดองมันเป็นของคู่กันทองใส่บ่บ้านละเข้ากันดีดี
โอ้โห อายรา
อู้ฮ่า
จะ
อู้ฮ่าอู้ฮ่าเว้ยเว้ยเว้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดป๊าดเด็กน้อยเอาหน้ามาให้ยายแม่ลูกมาเนี่ย
วายอะไรอะอะไรคุณอะไรอะไรใส่อะไรอะใส่อะไร
แซ่บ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 
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เข้าถึงสวง
นี่อะไรอะ
แซ่บถึงแพ้ถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
อะไร
ตำลาวหาย
ส่งประกวดโดยราชาชูรสเป็นผู้สนับสนุน
แซ่บอีหลี
ตกลงว่า
ถึงแพ้ถึงแซ่บ
คู่แข่งจ้างเธอมาทำร้ายคณะกรรมการใช่ไหม
ถึงแพ้ถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
ตำราตำไทยหายห่วง
ตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวง
อันนี้เป็นความสวยงามจากสาว Nakhonphanom บ้านเรานะคะ ลีลาอันดับหนึ่ง รสชาติเป็นอย่างไรไม่รู้ ความคิดสร้างสรรค์ได้แค่ไหน ต้องวัดใจโดยคณะกรรมการ โอ้โหเธอซ้อมมากับจบบทเพลงพร้อมเสิร์ฟพร้อม เดี๋ยวประธานโทษคณะกรรมการเรียกท่านผอ.ครับเชิญค่ะเชิญเปลี่ยนตัว เดี๋ยวคณะกรรมการท่านแรกค่ะ มีลูกเต้ากี่คนคะพอจะฝากฝังไหมครับ จะกล้าชิมไหม เดี๋ยวชิมให้ดูอ่ะน้องใกล้ๆจะไม่ชิมนะคะ น้องก็จะชิมให้ดูโอ้ย อันเห็นแต่ลิ้นกับเป็นแต่แซ่บอีนาง อ้าวนะคะเอาละโอ้อะไรเดี๋ยวเธอทำอะไร เธอหันไปอ้วกใช่ไหมฉันรู้ อ๋อคันปากคันปากอ่ะนะก็จากสาวกกต้องใช่ไหมคะนะมาตำส้มตำในสูตรพิเศษแบบสีโคตรโคตรโคตรเลยอ่ะขอเสียงกรี๊ดสาวกกต้องหน่อยโอ้ เป็นฉันจะไม่กล้าแสดงตัวมาจากกกต้อง <laughs> แล้วออกจากทะเบียนบ้านเลยแต่กกต้องอ่ะนะขอเสียงปรบมือกับทีมที่3ก็คือส้มตำอินเตอร์สยามวิทยาออกศึกนะคะโอ้โหก็ไปละนะเอาละ